อึ๊บ หนึ่งสองอุ้ยลืมเพิ่มใหม่ หนึ่งสองเปร่ง อึ๊บเหยียบนิดนึงโอเคสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junior Official มาอีกหนึ่งคลิปนะผมก็หลังจากที่ห่างหายจากการลงการรีวิวหลาย ๆ อย่างลงไปนะครับไปเที่ยวอย่างเดียวเลยนะครับคลิปล่าสุดก็เป็นเที่ยวเชียงใหม่นะผมคลิปนี้นี่กะว่าถ่ายเสร็จแล้วก็จะตัดเลยตัดปุ๊บแล้วก็ลงเลยนะครับอาจจะลวกๆนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้อยู่บ้านแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมเลยนั่งเปิดดู YouTube แล้วก็ดูคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์หลายๆคนเขาแบบพิมพ์มาบอกว่าอยากให้เราแบบเปิดกูกล้องนะครับมาดูกล้องของตัวเองหน่อยว่าใช้อะไรอยู่บ้างนะครับอันนี้เนี่ยน่าสนใจมากแต่ว่าคลิปนี้ไม่ทำนะครับจะไปทำคลิปหน้านะฮะแล้วก็หลายคนถามถึงเรื่อง เสื้อผ้าพี่ใส่แบรนด์อะไรส่วนใหญ่แล้วก็ซื้อที่ไหนนะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะก็ทำไปหลายคลิปแล้วเรื่องเสื้อผ้าก็เดี๋ยวเอาไว้ทำอีกทีน่าจะเป็นคราวหน้านะครับหลายคอมเมนต์น่าสนใจมากนะฮะคือบอกให้เราเนี่ย รีวิวรองเท้าที่อยู่ในบ้านหน่อยว่ามียี่ห้ออะไรบ้างนะครับผมก็มานั่งคิดแล้วมันถ่ายแล้วมันตัดวันเดียวน่าจะเสร็จนะครับมันง่ายสุดละผมก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดกุรองเท้าของจูเนียร์ ก็นั่นแหละครับผมกะว่าวันนี้ผมจะเปิดกุรองเท้าของผมนะครับจะมาดูว่าตอนนี้เนี่ยมีรองเท้าอยู่กี่คู่นะฮะแล้วก็มียี่ห้ออะไรบ้างแล้วก็คู่ไหนเป็นคู่โปรดนะครับผมก็ค่อยไปพร้อมๆกันนะฮะน่าจะยาวหน่อยคลิปนี้เพราะว่ารองเท้าเยอะมากจริงๆมันมีที่ผมแบบขายออกไปเยอะมากพอสมควรนะครับผมซื้อมาขายไปตลอดนะครับรองเท้าอยู่กับผมแบบมากสุดก็ประมาณ6เดือนนะครับส่วนใหญ่นี่ไม่เคยเกิน6เดือนนะต้องขายออกตลอดนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่านะครับว่าเชลฟ์รองเท้าที่อยู่ข้างหลังของผมเนี่ยมีรองเท้าอะไรบ้างนะครับไป ครับมาตามผมมาย้ายเก้าอี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก เยอะเหลือเกินตู้ข้างในนี้ก่อนนะครับ ตู้ข้างในนี้ก่อนว่ามีคู่อะไรบ้างนะฮะมาก็คู่แรกนะครับอันนี้กลิ้ง นี่เลยนะครับผม Naked Wolf นะฮะอันนี้ก็เป็นรองเท้าแบบsmart casual นะครับผมหรือว่าจะทำเป็น sneaker ก็ได้นะเพราะว่าเขาทำมารองรับเทรนด์สมัยนี้คือรองเท้าหนังไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นทางการเสมอนะผมก็ทำให้มันดูแบบมีแบบความเป็น street มากขึ้นนี่ eBay นะซื้อมาจาก eBay นะครับผมก็ตกคู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับผม 9,000 กว่าบาทรวมชิปปิ้งก็ประมาณหมื่นนิดๆนะฮะก็คู่นี้นะครับผมนี่นะฮะ Naked Wolf ครับนี่สวยมาก ต่อมานะครับเรียกว่าเป็นคอลเลกชันเลยก็ได้นะครับผมกับ New Balance 327 นะอันนี้ผมมีหลายสีมากจริงๆก็ขายออกไปเยอะมากพอสมควรนะครับขายไปประมาณ 3-4 สีได้แล้วแต่ว่าอันนี้เป็นคอลเลกชันผมสะสมนะครับก็นี่ฮะมีสีนี่เลยนะฮะสีแดงนี่ยังไม่ได้ใส่เลยนะฮะซื้อมานี้ ship มาจากฮ่องกงนะฮะ สีน้ำเงิน อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่เหมือนกันนะฮะสวยมากต่อมาก็คือ นี่สีเหลืองอุ้ยสวยมากไม่ได้ใส่เหมือนกัน แล้วก็มี เนี่ยสีเขียวมิ้นท์นะฮะอันนี้ใส่ไปแล้วสวยใส่สบายนะฮะรุ่น limited อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่เขาทำกับ Casablanca นะผม 327 เหมือนกันนะสีนี้สวยมากชอบมากนี่เดี๋ยวผมว่าผมตั้งกล้องดีกว่าผมเมื่อยมากเลยเพราะว่าหนักมากอึ๊บโอเค แล้วมันก็มีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีแบบเป็นสีขายเขาที่ออกมาอันแรกเลยอะคู่นี้เลยนะครับ สี grey นะครับอันนี้ก็ใส่สบายนะครับอ่ะบอกก่อนว่า 327 เนี่ยผมชอบมากนะครับหนึ่งคือคนตัวเล็กเวลาใส่เนี่ยหน้าเท้ามันเรียวยาวครับ มันทำให้เราดูเพรียวนะครับ แล้วก็ใส่สบายข้อ 2 คือสูงแล้วก็นิ่มนะฮะผมรู้สึกว่าถ้าจะมีรองเท้า sneaker เป็นเหมือนแบบลำลองอ่ะผมว่าก็มีไว้ไม่เสียหายนะครับผมสีที่ผมแนะนำผมก็น่าจะเป็นสี grey เนี่ยครับงั้นเราพูดถึง New Balance แล้วผมว่าเรา New Balance ยาวๆดีกว่านะฮะว่ามี New Balance อะไรอีกบ้างนะฮะอันนี้ก็เพิ่ง ship มาเหมือนกันนะครับผมเป็น New Balance 550 นะครับ สีเขียวนะครับ คู่นี้ สวยมากนะฮะ ก็เป็นตัวพิเศษนะครับผม อีกหน่อย คู่นี้นะครับผม คู่นี้เป็น New Balance 2002R นะครับ ก็เป็นรองเท้ากึ่งวิ่งแหละ มันก็ที่เหลืองๆนี่ไม่ใช่ว่ามันเก่านะ เขาทำให้มันดูแบบดูเป็นวินเทจนะฮะคู่นี้ก็หายากเหมือนกันนะครับ อีกคู่หนึ่งคือนี่ฮะ นี่เลย 860 V2 ครับ สีดำอู้สวยมากคู่นี้ นี่ผม ship มาจากอังกฤษนะครับ คู่นี้สีดำสวยมาก นี่ก็แต่งตัวง่ายนะครับดำล้วน คู่นี้ก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะออกมาใส่เลย ชอบมาก อ่ะ ใส่เป็นลำลองได้อะไรเงี้ย สบายๆนะครับ มีเก้าอี้ไม่นั่งนั่งพื้นดีกว่า เดี๋ยวให้ดูกันแบบว่ามีอะไรอีกเพิ่มเติมของฝั่ง New Balance นะครับ ก็อันนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นรุ่น 530 นะครับ ก็อีกหนึ่งรุ่นที่ฮิตมากๆนะครับ นี่มันดำละ ผมให้หนูนาใส่ ไปเดินงานสิงห์ปาร์ค ซึ่งแบบมันเป็นดินแดงอะแล้วก็เหลืองเลยนะครับ แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ผมว่าก็ดูแบบวินเทจดี อ่ะ คู่นี้เป็นคู่ที่ผมใส่ออกกำลังกายตลอดนะครับ นั่นคือ 860 V2 ครับ คู่นี้ใส่สบายมากจริงๆเขาหลายๆคนก็ซื้อมาใส่เที่ยวกันนะ คู่นี้เนี่ยถ้าตอนนี้เขาขายกันก็ตกอยู่ประมาณ 6-7 พันนะ แต่ตอนผม ship มาจากอังกฤษเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่า 4,000 เนี่ยแหละจำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็มาพร้อมกับอีกสีหนึ่งที่มาพร้อมกันเลย แต่ว่าคู่นี้จะแพงกว่านะครับ นั่นคือเหมือนกันนะครับ 860 V2 นะครับผม อันนี้คือสีที่หายากมากนะครับผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงแบบแพงกว่านะครับ อาจจะเพราะว่าสีหรือว่าดีไซน์อะไรเนี้ย อันนี้ผมใส่ไว้ใส่แต่งตัวเที่ยวสวยๆ นี่ก็ชอบเหมือนกันนะฮะ ต่อมาคู่ที่ผมรู้สึกว่าผมชอบอีกคู่นึงแล้วก็ใส่สบายคืออันนี้ฮะที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วคือ 992 อันนี้ชอบมากนะครับ ใส่สบายมากนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งรองเท้าที่คิดอะไรไม่ออกก็ใส่ 992 ไว้ก่อน เพราะว่ามันแต่งตัวง่ายอะรุ่นที่ Steve Jobs ใส่นะ รุ่นนี้ใส่สบายโคตรนะฮะจำไม่ได้อันนี้ ship มาจาก eBay นะครับ มันไม่ได้บอกเลข มันรุ่นอะไรวะจำไม่ได้อะมี 2 คู่นี้ คู่นี้ผมซื้อที่ญี่ปุ่นนะฮะดำและเหลืองและอันนี้คือแบบใช้งานผ่านการใช้งานมันหนักหน่วงมาก คู่นี้ ship มาจาก eBay นะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบใส่สบายแล้วก็ลำลองอ่ะ มันเหมือนเราซื้อ Converse ใส่อะครับ แล้วก็มันให้อารมณ์แบบชิลๆขาสั้นก็ได้ขายาวก็ได้อะไรแบบเนี้ยนะฮะ โอเคหมดแล้วสำหรับ เฮ้ย ยังไม่หมด เฮ้ย เกือบลืม New Balance เหลืออีก 2 คู่ ก็คือนี่ 878 นะครับ อันนี้ ship มาจากฮ่องกงนะครับ สีสวยมากนะครับ 878 นะครับ เป็นสีแบบสีเขียวขี้ม้าแล้วก็พื้นดำนะครับ นี่เบามากนะฮะยังไม่ได้ใส่เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ซื้อมาแล้วทำไมยังไม่ใส่ นี่คือ990เวอร์ชัน5ครับ ก็เป็นสีแบบก็ดูสีสันดีนะครับผม ซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบ เพราะว่าชอบใส่สี plain ๆมากกว่านะครับสำหรับ New Balance นะ แต่อันอื่นนะซื้อใส่ได้ นับดีกว่าว่า New Balance ที่เรามีทั้งหมดเนี่ยมีกี่คู่นะครับ 11 12 13 14 New Balance มีทั้งหมด 14 คู่ครับโอ้ โห
Oh my god.
แค่ New Balance นะ 14 คู่อ่ะคุณ ต่อไปเราไปต่อที่Converse ดีกว่าครับ Converse ผมก็มีประมาณนึงเลย งั้นเดี๋ยวไปดูกัน ก็ยังอยู่ใน shelf ตรงนี้นะครับผมเอาเก็บไว้ในตู้ กล่องรองเท้าแบบนี้หลายคนสงสัยว่าผมซื้อที่ไหนนะครับ กล่องรองเท้าใสๆแบบนี้นะครับ ผมซื้อที่สองที่คือร้าน Carnival กับร้าน Seek นะครับ คือ mix กันอ่ะ ก็จำไม่ได้ว่าซื้อร้านไหนเยอะกว่ากัน ข้างนอกบ้านก็มีประมาณ 30 กล่องได้นะครับ อ่ะ เรามาดู Converse ดีกว่าว่ามีสีอะไรบ้าง เป็น Converse ส่วนใหญ่ผมเป็นหุ้มข้อนะ เป็น Converse Chuck Taylor นะครับผม 70 นะฮะ นี่สีแดง อันนี้ ship มาจากลอนดอนเลยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ซื้อที่ลอนดอนกับญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยคุณภาพมันต่างกันแค่ไหน ก็บอกว่า cutting ที่ญี่ปุ่นจะดีที่สุดใส่สบายที่สุดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเพราะไม่เคยซื้อ Converse ที่ญี่ปุ่น เพราะไปญี่ปุ่นที่ไรเนี่ยก็จะซื้ออย่างอื่นตลอดเลยนะครับ Converse อันเนี้ยมาซื้อไทยเอาหรือว่า ship จากต่างประเทศมาเอา ซึ่งผมก็ไม่รู้สึกว่ามันแตกต่างอะไรนะ ต่อมาอันนี้ได้จาก Carnival นะครับ ซื้อมาที่ Carnival นี่เป็นสีเขียวนะฮะ อันนี้ชอบมากแต่ไม่ค่อยได้ใส่เลยอ่ะ นี่อันนี้ก็ได้จาก Carnival นี่โอ้ match คู่กับเสื้อนี่น่ารักเลยนะครับแหมสีน้ำเงิน ต่อมาสีชมพู อันนี้ก็ ship มาจากลอนดอนเหมือนกันนะครับแอป Encoding อันนี้ก็มาจากลอนดอนเหมือนกันนะครับ คู่นี้สีขาวนะฮะ นี่ก็อีกสีหนึ่งนี้ใส่บ่อยสุดดำแล้วนี่คือเนี่ยแหละสมกับการเป็น Converse ให้มันดูแบบเหลืองๆเก่าๆหน่อย คู่อื่นคือดูแลดีเกินอ่ะแบบแทบจะไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย แต่ว่าคู่นี้คือใส่บ่อยมากนะครับผมอ่ะแล้วก็มีอันนี้ฮะที่เป็น Converse X กับ Essential นะครับผมนี่เลยนะฮะคู่นี้ก็หายากเหมือนกันนะผม คือเหมือนเขา resale มารอบหนึ่งแล้วก็หมดเกลี้ยง ยิ่งไซส์ผมยิ่งหายากรุ่นนี้นะครับ ต้องลดไซส์มาประมาณ 0.5 หรือว่า 1 ไซส์มันค่อนข้างใหญ่กว่าปกตินะฮะ มีอะไรอีกนะ Converse มีอะไร เป็นอันนี้ครับ Converse X Golf นะฮะ นี่ก็ได้จาก Carnival มานะครับ ก็ยังไม่ได้ใส่เลย ป้ายยังครบอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะใส่เลยสวยมากนะครับ เพราะสีมันน่ารักดีครับ ต้องรีบเอาเลยนะฮะ ตอนนี้มันก็เหมือนจะออกมาอีกสีหนึ่งละนะ สีดำมั้ง สีดำก็สวยดีนะครับ แล้วแต่รุ่นแรกของผมอะรุ่นแรกออกมาผมว่าสวยสุดที่มันเป็นสีครีมกับสีส้ม อันนั้นอะดีสุดในรุ่นนี้นะ ในรุ่น X Golf นะ ก็จะมีรุ่นที่เป็นแบบส้นแฟตแบบเป็นรองเท้าแบบข้อสั้นอีกนะครับ เป็นรุ่น OG เลย อันนี้ผมขายทิ้งไปหมดละ ไม่ขี้เกียจใส่นะฮะ Converse ผมมีกี่คู่นะครับ Converse ผมมี 8 คู่นะฮะ ต่อมาเราไปต่อกับรุ่น High Brand ดีกว่านะครับ ไปเราไปไล่ทีละคู่ดีกว่า High Brand นะครับผม คู่แรกนี่เลยนะครับ Acne Studio นี่ผมได้ซื้อต่อมาจากคุณบู้เสเลอนะครับ มันไซส์มันใหญ่กว่าผมประมาณแบบประมาณไซส์หนึ่งอะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ใส่ได้นะฮะ เพราะว่าถ้า ship มาเองรวม ship แล้วผมว่าแพงมากแพงโคตรๆเลย ก็อันเนี้ยรุ่นนี้ก็เห็นลิซ่าแบ็คพิงใส่มั้งครับ แล้วก็พวกแบบ fashionista ของต่างประเทศเขาใส่กันทั้งนั้นเลยนะครับผมก็เป็นรุ่นที่มาแรงมากๆ ปีที่ผ่านมาดีกว่า พูดถึง Acne Studio ผมมีคู่หนึ่งก็คือคู่นี้นะฮะคู่นี้เนี่ยโอ้ชอบมากนะครับ แต่ว่าคือพวก high brand มันมีปัญหาตรงที่ผมมารู้สึกว่าเวลาเราซื้อแล้วไม่ได้ลองอ่ะมันจะใหญ่กว่าเท้าเราประมาณครึ่งถึง1ไซส์แล้วผมอ่ะ ship มาจากเนี่ยต่างประเทศแล้วผมมั่นใจว่าเออไซส์นี้เราใส่ได้แน่ๆ ปรากฏว่าเออมันหลวมกว่าเราไปไซส์หนึ่งจริง ๆด้วยนะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าชอบนะฮะเขาเขียนว่า 41 ไซส์มัน 41 แต่จริงๆแล้วประมาณ 42 ได้นะครับผมเป็นเท้าฝรั่งอ่ะเข้าใจได้นะ ต่อมานะครับนี่เลย Dior นะฮะ Dior นี่ซื้อต่อจากคุณก้องมานะครับ จากคุณก้อง Hype Salon อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ชอบมาก เพราะว่าแต่งตัวง่าย match ง่ายนะครับผมอันนี้สบายมากนะฮะต่อมาก็คือเมื่อกี้แหละ Naked Wolf เมื่อกี้ที่ผมเอาให้ดูคู่แรกเลย ก็คือเป็น High Brand เหมือนกันนะฮะ Vapor Max นะครับผม X กับ Off White นี่เราตีว่าเป็น High Brand เลยดีกว่า Off White นี่ก็เป็น High Brand นะเนาะแต่ว่ามา X กับ Nike นะครับคู่นี้นี่หนูนาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะครับผมก็นานแล้วแหละประมาณ 3 ปีได้แล้วนะแทบจะไม่ค่อยได้ใส่เลยนะครับผมเดี๋ยวหาโอกาสมาใส่ Excel Arigato นะครับผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ต่างประเทศเขาแบบฮิตมากนะครับผมแล้วก็ใส่กันเยอะมาก fashionista เนี่ยผมชอบมากเหมือนกันนะ หมดแล้วสำหรับ high brand มีกี่คู่ประมาณ 5 คู่นะครับ โอเคไปกันต่อเลยนะครับผมก็ไปต่อกับอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมชอบมากแล้วผมก็มีเต็มบ้านเลยนะครับ ก็คือ Nike Nike นี่คือเต็มบ้านของจริงอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะอันนี้ฮะ Sky Waffle ผมมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันครบเลยนะฮะมีสีนี้นะฮะ1สีสีแรกนะครับ ขาวดำนี่เขียวเหลืองนะฮะนี่เลยนะครับ เขียวเหลืองนี่ยังไม่ได้แกะออกมาจากกล่องเลยยังไม่ได้ใช้นะฮะก็ทั้งหมด 4 สีนะครับ กับ Sky Waffle แล้วก็มีอันนี้เป็นเวอร์ชัน2 นะ มันคือเวอร์ชัน2 นะครับ จะมีเวอร์ชัน1 ก็เป็นแบบนี้ครับโอ้อันนี้เลย นี่ สวยเหมือนกันนะฮะ Nike ต่อมาคือนี่เลยฮะ นี่เลย G-Dragon นี่ Air Force Paranoid ของ G-Dragon นะนี่เวอร์ชันแรกนะครับ แล้วก็เวอร์ชัน2นะเป็นสีขาวนะฮะ นี่ใส่ถนอมมากนะฮะ รุ่นนี้คือเขาบอกว่าใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะแตกนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะแตกไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆคนก็ไปทำ custom ให้มันแตกข้างในก็จะลายมันก็จะสวยพอสมควรเลยผมไม่กล้าแกะว่ะผมอยากให้มันแบบอยู่ลายแบบนี้ไปตลอดนะครับผมเพราะว่าผมถนอมรองเท้ามากนะฮะต่อมานี่เลยนะครับผมNike X กับ Stussy นะครับอันนี้รุ่นนี้พักเซรอยใส่นะครับก็ทำให้แบบยอดขายมันแบบเยอะแล้วก็คนตามหาเยอะนะครับผมแพงพอสมควรเลยนะครับ Nike Air Jordan Rookie นะครับผมอันนี้ก็หายากมากนะนี่ผมได้ซื้อมือ 2 มานะครับเป็น full box เลยนะครับมีทุกอย่างครบเชือกกล่องนะครับก็คือเป็นราคาที่โอเครับได้นะครับผมไม่แพงเท่ากับซื้อมือหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องเสียชิปปิ้งด้วยนะครับอันนี้นะสภาพก็ยังดีอยู่เลยนะฮะส้นทุกอย่างก็ยังแบบไม่สึกไม่อะไรนะก็คู่นี้ครับเป็นจอแดนขนแมวที่บ้านเยอะมากแพนด้าครับนี่ผมไปซื้อที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็หาไซส์ผู้ชายไม่ได้นะครับผมคืออันนี้มันเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะตอนนั้นที่ไปซื้อที่ญี่ปุ่นละประมาณไซส์ 25.5 เซนนะแต่ว่า Nike Air Jordan มันช่วงหน้าเท้าเนี่ยถ้าเป็นไซส์ของผู้หญิงนะครับมันค่อนข้างที่จะบีบเข้าอย่างเงี้ยแล้วผมเป็นคนหน้าเท้าแบบบานนิดนึงนะเวลาใส่ค่อนข้างลำบากแต่ว่ามีวิธีช่วยก็คือเราใส่แพลตฟอร์มมาแบบพวกเสริมส้นเล็กๆเงี้ยเพื่อให้เท้ามันกระดกขึ้นมาหน่อยนะครับเวลาใส่มันก็จะไม่ลำบากไม่บีบมากนะผมว่าอันนี้เป็นตัวช่วยในการใส่ Air Jordan สำหรับคนซื้อไซส์ผู้หญิงมานะครับผมอันนี้ก็ซื้อมาเป็นไซส์ผู้หญิงเหมือนกันไซส์เท่ากันเลยนะฮะนี่อันนี้เป็นรุ่น Lucky Green นะผมก็ผมชอบนะสีสวย Nike Air Jordan Mocha นะฮะยังไม่ได้ใส่เลยนะฮะรุ่นนี้ยังไม่ได้ใส่เลยก็หาโอกาสไปใส่ถ่ายกันนะฮะ โอเค เป็นรุ่น Dunk บ้างนะครับเพิ่งได้มาเลยนะฮะปรับกล้องนิดนึงอึ๊บ อ่ะ Nike Dunk Low นะครับผมก็เป็นสีใหม่สีล็อตเนี้ยมันจะมีสีขาวดำซึ่งผมก็มีนะอยู่ไหนวะอ่ะมันก็จะมีสีขาวดำแล้วก็สีฟ้าแล้วก็จะมีสีขาวนะครับ นี่สีขาวนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ อ่ะ สีดำนี่ก็แบบอันนี้ก็ใส่สบายเหมือนกันนะครับเป็น Dunk Low เหมือนกันนะครับก็ให้ feel เดียวกับนี่เลยฮะนี่เลยนะฮะแต่ความต่างตรงที่ก็คือวัสดุประมาณเมื่อประมาณ2ปีแล้วมันฮิตมากนั่นคือรุ่นนี้ฮะ Nike React Element 87 ครับเป็นรุ่นแรกของ React เลยนะเพราะผมชอบคือผมใส่กระดาษไอ้นี่ไว้อะให้ทรงมันไม่เสียนะครับผมดันทรงเอาไว้นะก็เวลาเราใส่ถุงเท้าสีอะไรเนี่ยไอ้รองเท้านี่มันก็จะเปลี่ยนไปตามสีถุงเท้าเราเพราะว่ามันเป็นแบบใสนะครับใส่สบายมากนะครับแล้วก็แทบจะไม่ค่อยได้เอาออกมาใส่นะครับเดี๋ยวจะพยายามเอาออกมาใส่บ่อยๆคู่ที่เพิ่งได้มานะครับจากคุณก้องนี่ก็คือนี่ฮะ Nike X Supreme นะครับผมเป็น Air Max 97 มั้งผมไม่แน่ใจ 97 หรือ 95นะจำไม่ได้ละจำชื่อรุ่นไม่ได้กล่องก็ไม่มีนะครับผมเพราะว่าไปจิกเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยของคุณก้องนะ Nike มีประมาณ 11 คู่ครับผม Nike มี 11 คู่นะอันนี้ Air Force One นะครับ มีรองเท้าวิ่ง Adidas เยอะมากนะครับ Ultraboost ประมาณแบบ 4 คู่ได้นะครับ Ultraboost เนี่ย อันนี้ผมไม่นับแล้วกันนะผมตัดทิ้งไปนะฮะ เป็นรองเท้าวิ่งออกกำลังกายอะไรก็ว่าไปนะ ไม่ได้ใส่ประจำวันสักเท่าไหร่ เอารองเท้าที่แบบใส่แล้วแบบดูมีมูลค่าหน่อยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็คือYeezy 500ว่ะ นั่นแหละครับผม ก็เป็นสีดำนะ เหมือนจะ resale กันแล้วมั้งตอนนี้ resale กัน 3 รอบได้แล้วอ่ะ ก็ยังมีมูลค่าอยู่ แล้วผมก็ค่อนข้างชอบนะครับ เป็นสีดำที่แบบมันแต่งตัวสนุกดีนะคู่นี้ Yeezy Slide นะครับผม อันนี้มีสีคอนะครับ แล้วก็นี่เรียกว่าสีอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็สีน้ำตาล แล้วก็มีสีหนึ่งนะฮะ ก็เป็นสีครีมนี่คือเขอะมากคู่นี้เขอะสุดๆ เพราะว่า Adidas ผมนับเป็น4คู่แล้วกัน นี่คือซูโคกนะครับผมอ่ะ รองเท้าแตะที่ผมคิดว่ามันใส่แฟชั่นได้ แล้วก็สามารถแบบใส่ลำลองเป็นแคมปิ้งไปประจำวันอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย มันก็ match สนุกดีนะครับผม อ่ะ โอเค โอ้ย โอเค มา เรียบร้อยนะครับสำหรับการ เปิดกุรองเท้านะครับ ก็จริงๆแล้วไม่ได้อยากจะมาอวดอะไรนะ แต่ว่าหลายคนอยากเห็นไง ก็เลยไหนๆก็ว่างแล้วอ่ะ เราก็เลยคิดว่าอยากจะลองเอามาทำดูนะผม ก็เป็นการ check up ตัวเองด้วยว่าที่มึงซื้อรองเท้าเยอะแล้วนะ <laughs> เยอะเกิน อันนี้คือที่ทุกคนเห็นเนี่ยผมให้ประมาณ 70% แล้วกันนะครับผม มันยังมีนอกบ้านที่ shelf นอกบ้านอ่ะประมาณ 30% เก็บไว้ในกล่องรองเท้าในเยอะพอสมควรเลยนะครับผมก็หลายคนถามมาว่าแล้วคู่ไหนเป็นคู่ที่เราชอบที่สุด เป็นคู่โปรดที่สุดนะครับผม เอาเป็นคู่ที่ผมรู้สึกว่าใช้งานคุ้มค่ากับราคาที่สุดนะ ตั้งแต่ซื้อรองเท้ามาใช้เลยนะ ก็คือนี่ฮะ Nike Air Force One นะ สีขาว ในความรู้สึกของผมเนี่ยคือ 1 ผมให้ละติ๊กถูก 1 ก็คือราคานะผมราคามันครับผมมาซื้อมาได้ประมาณ 2,800 ซื้อจากร้านซีกนะผมก็ขอบคุณพี่พีคมากๆนะครับก็อันเนี้ยผมซื้อมาแล้วผมใส่ตลอดคือ 1 มันเป็นรองเท้าที่แต่งตัวง่ายครับสีขาวเนี่ยเอาไป adapt กับเกือบได้ทุกชุดอะอะไรก็ได้เนี่ยผมใส่ชุดวันเนี้ยผมคิดเลยว่าผมก็ใส่รองเท้าขาวเงี้ยแล้วใส่หมวกสักใบหรือไม่ใส่ก็ได้คืออีกอย่างนึงคือมันดูสุภาพเรียบร้อยดู street ด้วยหลายอย่างมันลงตัวนะสำหรับ Air Force One ผมให้คะแนน Air Force One ผมให้เต็ม 10สำหรับผมนะ 1 เรื่องความใส่สบายก็โอเคนะฮะ แล้วก็ดูแฟชั่นก็โอเค มันก็ดูไม่เก่า มันดูแบบดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมรู้สึกว่าถ้าจะหารองเท้าติดบ้านไว้สักคู่หนึ่งเนี่ย แล้วก็เราจะไม่ซื้อรองเท้าบ่อยในเร็วๆนี้ Air Force One เป็นตัวเลือกที่ดีมากนะผมก็ใช้ยาวๆได้ประมาณ 3 ปีผมว่า 3 ปีเนี่ยมันจะเริ่มเหลืองละทำความสะอาดยากละ 3 ปีเราก็ใช้ปีละพัน ถ้าคูณเป็นวันเราตกวันละไม่กี่บาทเองนะ <laughs> ผมชอบคิดแบบนี้มันทำให้แบบสบายใจในการซื้อรองเท้านะผมก็เลยทำให้มีรองเท้าเต็มบ้าน นี่เป็นเรียกว่าเป็นข้ออ้างนะครับผมก็ถ้าถามว่าจำเป็นไหมนะครับ ก็ไม่จำเป็นครับ แล้วแต่คนนะครับ คือเราหาทางออกด้วยการซื้อรองเท้าแล้วก็สะสมนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยดีอย่างหนึ่งที่ว่าผมซื้อมาแล้วคู่ไหนไม่ชอบผมก็ขายออกนะครับ ไม่ได้ซื้อมาแล้วก็โอ้โหขาดกำไรขาดทุน หรือว่าแบบซื้อมาแล้วมานั่งทุกข์อะไรเงี้ย ผมซื้อมาขายไปตลอดนะถ้าเกิดว่าใครอยากแบบซื้อรองเท้าของผมต่อก็ไปดูที่ร้าน JR Shop Official ได้นะผมเดี๋ยวแปะ IG ไว้ให้อันนี้ก็เป็นร้านของผมเอง ผมก็ขายรองเท้าตลอดตลอดเลยนะครับผมเอาเป็นว่าผมว่าจบคลิปแค่นี้ดีกว่านะครับ คลิปนี้ค่อนข้างยาวพอสมควรแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปตัดเสียเวลาพอสมควรเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรในบ้านอีก เดี๋ยวรอติดตามให้ดีสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ